ออกหกโมงใช่
โอเค อ้าวมาแล้วฮะสวัสดีครับผ
<chuckles>
ม
มาแล้วเหรอ
ใช่ป่ะขึ้นซ้ายมือเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นแล้วมันขึ้นไลฟ์
เออเหรอ เออ สวัสดีค่ะ เขาบอก อ๋อภาพมันหลุด
อ่ะสามสองหนึ่งสวัสดีพร้อมกันจะได้เท่ๆ
อย่าเพิ่ง
เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชาติ เชียร์ยูโร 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 เชียร์ยูโร
หลังจากอีโทริวตัวนี้จบเข้าหน้าที่ของโอริคาคอนเลย
เชียร์ยูโร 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 เชียร์ยูโร
ไม่ได้ยินเสียงเพลง
เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชาติ เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร
อ่ะมาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
เชียร์ยูโรเริ่มจับเชียร์ยูโรแอนเลิศซับเชียร์ยูโรแอนเลิศซับเชียร์ยูโร
<laughs> อ่ะ
ติดหูที่สุดในโลก
สวัสดี เออติดหูสุดๆอ่ะเดี๋ยวสวัสดีกันก่อนนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ ในรายการ Click on Clear เขี่ยบอลนะคะ
ครับ
เล่าเรื่องบอลก่อนเกมฟุตบอลยูโรกับปริมกุลชนิตา Program Director ของ The States Times แล้วก็น้อง
เบลขอบสนามสวัสดีครับผม
สวัสดีนะคะ ต้องขอบคุณน้องเบลมากๆเลยนะที่มาไลฟ์แล้วก็
โอ้ยินดีอย่างสูงครับผม
คุยกับเรานะคะ น่ารักมากๆเลย นี่ได้ฟังมั้ยคะหรือเปล่าเมื่อกี้เพลงเชียร์ยูโรอ่ะ
ได้ฟังตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ได้ฟัง เออเห็นเบลโพสเออ
เมื่อคืนตอนถ้า ถ้าจำไม่ผิดเลยนะได้ฟังครั้งแรกเนี่ยน่าจะประมาณเอ่อตี
ว่ายังไง
ตีหนึ่งสี่สิบสี่สิบแปดสี่สิบเก้ามันจะเป็นช่วงก่อนที่หลังจากที่เขาเปิดเพลงของยูโร We Are the People อ่ะ
เออ เออเป็นเพลงอินเตอร์อินเตอร์ด้วย
อ่า แล้วมัน เออเพลงอินเตอร์ก่อนของมาร์ตินแกริกไม่ติดหูยังแบบโอ้เฉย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 เพลงยูโรเฉยเฉยแล้วจะมีจังหวะที่พี่วาวเขาเป็นพิธีกรจะตัดเข้าโฆษณา
เออเออเออ เออ อืม
แม่งมาเลยตึบปะตึบตึบปะตึบตึบตึบ
ตึงต้องตึงตึง
เชื่อไหม
เชื่อป่ะ
วินาทีแรกผมรู้เลยไอ้เพลงที่นี่ดังแน่เพลงดังแน่แน่
ใช่ ไม่แล้วแม่งแบบมันจะบ้านๆหน่อยเว้ยแล้วพี่รักคนร้อง
ใช่มันเข้าถึงมันเป็นการแบบ
เข้าถึง
เหมือนเป็นการไอ้คำว่าเชียร์ยูโรแอโรซอฟเชียร์ยูโรมันเหมือนเป็นคำสะกดจิตเลยนะ
เออ เออจริงเหรอ จริง ไม่ฉันเห็นแกโพสต์ใน Facebook บอกว่าอะไรนะ แต่งทันได้ยังไง
ใช่
ไปรู้ไปรู้วงในมา
เออ
ไปรู้วงในมาว่าเขาจะต้องปล่อยก่อนบ่ายสามก่อนที่เขาจะแถลงข่าวเมื่อวานนี้ แล้วแม่งเพิ่งทำประมาณแบบสิบกว่าชั่วโมง
คือเรารู้กันถ้าว่าคนที่ตามข่าวฟุตบอลน่ะพี่ปิม
คือโอ้ สุดยอด เออ
จะรู้กันอยู่ว่าว่าไอ้ลิขสิทธิ์ยูโรเนี่ยเอาง่ายๆสามวันก่อนหน้านี้ยังไม่มีการคุยกันมาก่อนเลยว่ามันจะตกเป็นของใคร
เออ ใช่
ครับผมยังไม่รู้ว่าจะเป็นของใครอะไรยังไงก็เลยงงไงว่าไอ้ไอ้ปกติงานที่โฆษณาเนี่ยเราเองก็ทำสื่อทำคอนเทนต์เหมือนกัน
ถูกต้อง เออ เออ ทำได้ไงวะ
การจะทำโฆษณาอย่างเมื่อกี้อาจจะประมาณสามวันห้าวันเจ็ดวันอาจจะมีนัดคิวถ่ายคิวตัดมีแก้มีลูกค้าดู
เออ เออ
แล้วก็มีแบบแอปพรูฟผ่านถึงจะได้แบบฉายใช่ไหมแต่อันนี้มันเหมือนแบบทุกอย่างแม่งถูกคิดมาตอนเที่ยงถ่ายบ่ายสองตัดสี่โมงตีหนึ่งออนเลย
เออ แบบ แบบนั้นเลย
โอ
พี่ต้องบอกว่าแบบนั้นเลย
้
พี่รู้มาว่าคนที่ได้รับโจทย์มานี่แม่งไม่ได้หลับไม่ได้นอน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ก็คงไม่ได้โนละฮะเพราะลิขสิทธิ์มันเพิ่งเคลียร์ไงถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะลิขสิทธิ์ว่ามันจะชัดเจนว่าออกใน
มัน เออ
เอ็น บี ที เนี่ยก็คือคืนวันพฤหัสแล้วอ่ะคือเช้ามาคือวันอาทิตย์วันศุกร์แล้วนะมันจะเริ่มบอลแล้วอ่ะ
ถูกต้อง ไม่ คือเบลอะไม่ได้ไปงานแถลงข่าวเมื่อวานนี้ใช่ปะพี่ปิมอะไปเว้ยไปไลฟ์ต้องบอกว่าทุกคนแม่งข้างคือก็ยังไม่รู้เลยว่าคิวจะเป็นยังไง
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปครับ
ผู้ใหญ่จะพูดอะไรกัน และใครจะมาคือยังไม่แทบไม่รู้อะไรเลย คือมันแบบด่วนมาก เมื่อวานเนี้ยพี่สัมภาษณ์
ต้องบอกว่าสายฟ้าฟาดเลยอันนี้สายฟ้าฟาดเป็นดิวโค้งสุดท้ายถ้าเป็นนักถ้าเป็นฟุตบอลก็คือยิงนาทีที่เก้าสิบสองอ่ะกรรมการไงเป่านกหวีดหมดเวลาอันนี้มายิงประตูเฉยเลย
ว่า เออ อ้า ปีดเลยเออ เพราะพี่ไปถามคนที่เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วเขามาให้ เอ็น บีที
ครับ
คุณโกมลจึงรุ่งเรืองกิจเจ้าของ Aerosoft นี่แหละนะเขาก็บอกว่าคุยกับลูกชาย
ครับผม อ๋อ เขาเป็นเจ้าของไอโร่พร้อมเหรอ
เออแกไม่รู้เหรอ
ไม่รู้โอ้โหผมจะได้รู้โอเคโอเค
ซัมมิตฟุตแล เออนั่นแหละ นั่นแหละเขาเป็นเจ้าของเขาเป็นเจ้าของ Aerosoft แล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าลูกชายคุณพงษ์กวินที่เป็นเนี่ยสสเป็นนักการเมืองบอกว่าผมเนี่ย เนี่ยดีลเนี้ยมันกำลังจะหลุดแล้วคุณโกมลให้สัมภาษณ์ในรายการของพี่ว่าดีลมันจะหลุดแล้ว
ใช่
ผมก็เลยตัดสินใจถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากให้คนไทยมีความสุขคือคิดแค่นั้น จ่ายเงินเลยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านบาท
เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยเท่าที่ผมรู้มาจริงๆอ่ะดิวจะไปอยู่อีกเจ้าหนึ่งใหญ่เหมือนกัน
หน้าเขา เออ
ดูออกไป ผมก็เพราะเพราะว่าก่อนหน้าที่มันเกิดกำเนิดออกข่าวเนี่ยเขาก็ได้รับโทรศัพท์โทรมาหาและในเรื่องของแบบเจรจาเรื่องแบบเอ้ย
เออ
ขอบสนามเอาไหมเอาด้วยหรือเปล่า
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
อ่า จ่ายเงินไหมจะได้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยผมก็
อืม
รู้มาบ้างละว่ามันจะไปด้านนี้แต่ตัวละครอย่างกกทเนี่ย
อืม เออ
คือคุณโกมลเนี่ยนะครับผม
ค่ะ
ต่อมาโผล่มาปุ๊บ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 เหมือนแบบ อู้ เป็นรถแซงทางโค้ง
โค้งสุดท้ายอ่ะมาจากไหนไม่รู้
ครับ
งงมากไม่
อยากได้นั่งสัมภาษณ์ท่านโกมลมากว่าแบบ
อยากสัมภาษณ์ไหม
ว่าแบบ
อยากสัมภาษณ์
อยากสัมภาษณ์มากๆเลยคือแบบมันมันมันโค้งที่แบบเป็นโค้งแบบฟิว
เออบ้า
ถ้าเป็นถ้าเป็นฟุตบอลนี่คือมาริโอเกอร์เซ่ที่ยิงให้กับเยอรมันเป็นแชมป์โลกเมื่อตอนบอลโลกสองพันสิบสี่เลยอ่ะ
เออ จริงๆไม่คือพี่ปิมกำลังจะบอกว่าช็อกมากเพราะเมื่อวานเนี้ยเอาจริงคือนักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าแมตช์ที่มันแบบชนกันจะทำยังไงรู้ไหมว่าเขาตอบว่ายังไงตอนนี้ยังไม่ได้มีการเคลียร์กันเลยเพราะมันแบบกระทันหันมาก ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ตอนนี้เบลรู้ยัง
ได้ ได้รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เขากำลังหาช่องลงในกรณีที่มันชนกันนะฮะก็คือวัน
เบลรู้ยัง เออ ก็
แมตช์จะเป็นแมตช์แมตช์สุดท้าย
ด่วนปะล่ะ
ก็นี่ไงจะได้เราได้เราได้รับรู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้จริงๆเพราะแม้กระทั่งช่องถ่ายทอดสดมันยังไม่ได้วางเลย
เออ จริง
มันขอแค่เอาสัญญาณมาได้ก่อนหรอวะ
เออ
เดี๋ยวไปหาช่องลงกันอีกทีเดี๋ยวไปหาสถานีหานักพากย์หาทีมพากย์หาโฆษณากันอีกที
เออจริง เออค่อย ค่อยว่ากันละกัน
ใช่เดี๋ยวมันค่อยว่ากันแต่อย่างน้อยๆได้สัญญาณมาให้คนไทยดูครับผม
คือคนมี คน ไม่คือคนมีตังค์เขาเล่นอย่างนี้เนาะ เออ จริงๆคือต้องบอกว่าเนี่ยในที่สุดเนี่ยก็ได้มาได้นี่คือคนมีเงินจริงๆอ่ะคนที่เขารวยจริงๆเขาก็คิดกันง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ
ครับผมก็คือสามร้อยล้านแป๊บแบบเดียวเลย
เออเออปุ๊บแป๊บเดียวเลยเงินสดเลยนะคะแต่พวกเราเนี่ยสามร้อยบาทก็พอสามร้อย
สามร้อยบาทยังคิดดูก่อนตอนนี้ฮะตอนนี้
เออ โควิด สิบเก้า นะเอาต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องงามยามดีในที่สุดเนี่ยแมตช์แรกเมื่อวานนี้ตุรกีกับอิตาลีอ่ะน้องเชื่อว่าน้องเบลต้องได้ดูส่วนพี่ปิมน่ะเหรอบอกเลยว่าหลับ
ครับผม โทรศัพท์ทีอ่าทีวีดู
ไม่ได้ดู
ทีวีดู
ไม่ได้เดี๋ยวทีวีดู
ทีวีดูไง
น้องเบลไหนเล่าให้ฟังหน่อย เมื่อวานนี้แมตช์อิตาลีกับตุรกีเป็นยังไง wrap up ให้ฟังนิดนึง เห็นว่าอิตาลีสามศูนย์
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นเกมเป็นเกมที่มันมาก ถ้าเมื่อวานใครดูผมดูตลอด
อืม
เก้าสิบ นาทีเลยเนี่ย สี่สิบห้านาทีแรกเราจะเห็นได้เลยว่าอิตาลีครั้งนี้นะฮะ
อืม
แม้จะเป็นทีมที่อาจจะนอกสายตาไม่ได้มีใครมองว่าเขาโดดเด่น
อืม
แต่ผมบอกเลยว่าอิตาลีน่ากลัว
อืม
ด้วยด้วยด้วยฝีมือของโรเบโตมันชินีทำทีมอิตาลีไม่แพ้ติดต่อกันมานานอ่ะ
อืม
จนมาในทัวร์นาเมนต์เนี้ยตุรกีเองที่มียิลมาสที่ทำผลงานได้ดีในกับลิว
ค่ะ
ในลีกฝรั่งเศสนะฮะ
อืม
ตอนนี้เนี่ย
อืม
ผมก็คิดไปว่าเฮ้ยอย่างน้อยบอลสูสี ยังเชื่อว่าตุรกีน่าจะมายันเสมอได้
อืม
อย่างน้อยๆก็ให้พูดให้ทัศนคติในรายการของสนามไปเนี่ย ยังเชื่อว่าน่าจะยันเสมอได้ แต่กลับกลายเป็นว่าเกมรุกของอิตาลีนี่คือโอ้โหวูบวาบมากมาได้หมดเลย
แต่ จริงเหรอ
ทั้งซ้ายทั้งขวาใช่ และสามประตูที่ได้มานี้เนี่ย
อืม
จริงๆแล้วมันยังมีรายละเอียดที่มันควรจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำถ้าหากว่ากรรมการไม่แบบว่าใจร้ายไปหน่อยนะ
อื ม อืม ค่ะ แล้วทีนี้เราคิดว่าตุรกีจุดอ่อนของเขาคืออะไร เมื่อวานนี้ที่เราดูแบบ
ผมว่าเมื่อวานตุรกีจุดอ่อนในเรื่องของการเซตเกมบุกขึ้นมา เมื่อวานเนี่ยพวกเราได้เห็นเลยว่าอิตาลีเนี่ย
ค่ะ
ครองบอลเป็นส่วนใหญ่ตลอดเลย ครับผมเราได้เห็นว่าอิตาลีเข้าเกมบุกจากซ้ายจากขวาเหลือแค่โอกาสสุดท้ายเมื่อวานต้องชื่นชมผู้รักษาประตูของตุรกีมาก
อืม อืม
ไม่มีเขาแล้วมึงเอ้ยโหแปด
อืม <chuckles>
แปดสองศูนย์ไปแล้ว
เออ <chuckles>
โอ้โหเมื่อวานต้องบอกว่าผู้รักษาผู้รักษาประตูตุรกีในครึ่งเวลาแรกที่มันยังศูนย์ศูนย์อยู่เนี่ยมันไม่ใช่เกมสูสีมันเป็นเกมที่อิตาลีโหมใส่อยู่ฝั่งเดียวตุรกีเองก็วางเกมรับอย่างดีเหมือนป้องกันน่ะเรียกได้ว่ากางเต็นท์อยู่ที่
อ่ะ อืม อย่างนี้เลยป่ะแบบ
เออเซฟอุตลุดพันละวันน่ะ ไม่เข้าสักทีศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่พอมันเหมือนแบบว่าพออิตาลีเจาะประตูแรกได้แล้วเหมือนเกมรับมันแตกพ่ายอ่ะ
เออ ล้าแล้ว อืม
เหมือนเหมือนนักเตะมันคิดไปว่า
อืม
ด้วยความที่ยูโรมันแข่งสามแมตช์
อืม
แล้วยูโรสมัยใหม่เนี่ย ทีมอันดับสามอ่ะเมื่อก่อนมันจะไปแข่งสี่ทีมใช่ไหมครับในกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
จะเอาที่หนึ่งที่สองเข้ารอบแต่ยูโรสมัยใหม่เนี่ยมันเอาที่หนึ่งที่สองเข้ารอบแล้วมันเอาที่สาม
อ๋อ มันเป็นยังไงบ้าง
ที่ดีที่สุดสี่ทีมมันมีหกกลุ่มกลุ่มละสี่ทีมมันเอาที่สามดีสุดสี่ทีมเข้ารอบไปด้วย
เออ อ้าวเหรอ เฮ้ยแบบนี้มันจะ
เท่ากับว่ายี่สิบสี่
สนุกขึ้นไหม
ใช่สำหรับผมมันก็คือการที่ ทีมมันจะวางแผนได้ถูกอย่างตุรกีเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยพอเสียประตูที่หนึ่งไปแล้วเชี่ยเอาคืนยากแล้วว่าปล่อยเลยเดี๋ยวไปเน้นสองแมตช์ที่เหลือเพราะเขายังเจอกับเวลส์อีก
อืม อืมอืม อืม อืม
ยังมีเวลส์ให้เจอใช่ยังมีเวลส์ให้เจออยู่ดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ามีสวิตให้เจอยังตุรกีก็อาจจะมองว่าเอ้ยแมตช์นี้ทิ้งแต่สองแมตช์หน้าถ้าชนะชนะก็หกแต้มเต็มเข้ารอบได้เหมือนกัน
อืม อืม อืม
กลายเป็นว่าเกมรับก็เลยแผ่วใช่แต่อิตาลีเองก็ยังไม่ยังเอาอยู่เมื่อวานก็เลยเห็นเกมบุกของอิตาลีที่บุกอ่าเขาเรียกว่าแบบ
ก็ต้องรอดูก่อน
บุกกระโชกโฮกฮากมากจนได้ประตูที่สองจนได้ประตูที่สามครับผม
อืม ค่ะ เออแล้วอย่างนี้คะแนนเขาคิดยังไงอ่ะ
ซึ่งมองว่าเป็นการเปิด
เออ
อะไรนะครับผม
อะไรนะพูดพูดพูดต่อพูดต่อเดี๋ยวพี่ค่อยแทรกพูดต่อ
อ๋อจะบอกว่าผมเลยคิดว่าอิตาลีน่าจะเป็นทีมอีกหนึ่งทีมนะที่น่าจับตามองในทัวร์นาเมนต์นี้เพราะว่า
จริงเหรอ
หลายๆคนอาจจะไม่ได้มองไงเพราะว่าบอลโลก
เออ
สองพันสิบแปด ไม่ได้ไป
ค่ะ
อ่าบอลโลกไม่ได้ไปเราก็เลยอาจจะมองว่าอิตาลีหายไปแล้วเป็นชาติยักษ์หลับแต่ผมมองเกมพอนั่งดูเนี่ยหลังจากที่วินโดราออกไปเนี่ยแล้วพอมันชินี่เข้ามาแทนเนี่ยมันชินี่เขาเหมือนเขารู้ระบบเขาได้ลองจับเขาได้แบบ
อืม
เหมือนเขาทำทีมได้ไปในแนวทางที่ถูกต้องของอิตาลีในยุคนี้ ดังนั้นผมเลยคิดว่าอิตาลีเนี่ยเฮ้ยเผลอๆนี่ไปไกลนะถ้ายังเล่นกันได้แบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ครับผมมั่นใจเหมือนกันว่าอิตาลีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งม้ามืดในในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
อื ม จริงเหรอ เออ ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยตัวเต็งของแบบทีมยูโรสองพันยี่สิบอ่ะมีมีสักสามสี่ทีมที่ที่เบลคิดว่าแบบเฮ้ยแม่ง พวกนี้น่าจะแบบเข้าวินไปง่าย
ถ้าตัวผมนะถ้าตัวผมผมให้ผมให้ฝรั่งเศสเป็นเต็งหนึ่ง
ๆเออ
เต็งหนึ่งของผม
โอ้
เอ็มบัปเป้บ็อกบากองเต้โอ้โหตาป๊อตเรียกได้ว่านักเตะแบบแต่ละคนน่ะ
ค่ะ
มันมัน
อืม
มันมีความสุดยอดหมดเลยในแต่ละตำแหน่ง ทุกคนเลยสุดยอดหมดนะผมเลยคิดว่าด้วยความที่พีคในสโมสรแล้วเอ็มบัปเป้ก็อาจจะเจ็บช้ำในเกมลีกมานะครับป็อกบาเจ็บช้ำในเกมยุโรปมาอ่ะพาทีมไปฟังถึงฝั่งฝันไม่สำเร็จแมนยูรวมไปถึงกองเต้เป็นแชมป์ยุโรปมาแล้ว
อืม ค่ะ อืม ใช่
อยากให้เพื่อนได้มีอ่ะ passion สู้คว้าต่อเลยเว้ยมันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าฝรั่งเศสมันอยู่ในยุคที่พีคจริงๆคาริมเบนเซม่าก็กลับมาในทีมชาติหลังจากที่เขาบอลโลกอ่าทีมชาติมีเป็นแชมป์โลกได้โดยไม่มีเขาเขาเองก็อาจจะมี
เออ เออ
passion ว่าเฮ้ยฉันกลับมาทีมชาติก็ต้องเจ๋งกว่าเดิมอะไรแบบนี้ผมเลยคิดว่า
อื
ฝรั่งเศสเนี่ยน่ากลัวมากในทัวร์นาเมนต์นี้ครับเอ็มบัปเป้เองก็อยากจะหวังถึงบอลลงดอร์สิ้นปีไง
ม แล้วฝรั่ง อืมอืมแล้วฝรั่งเศสเตะเมื่อไหร่นะ
ฝรั่งเศสเหรอฝรั่งเศสเดี๋ยวผมดูโปรแกรมให้
ในในรอบคัดเลือกเนี่ย
เดี๋ยวผมดูโปรแกรมยูโร
ฝรั่งเศสเตะมันอันนี้คือช่วยเล่าช่วยเล่าเรื่องของคะแนนให้ฟังหน่อยสำหรับคนที่ดูไม่เป็นแบบคนดูแบบอยากฝึกดูอย่างเงี้ยได้เป็นแบบสาวๆอยากฝึกดูอะไรอย่างเงี้ยทำไง
ถ้าดูไม่เป็นง่ายๆเลยนะฮะฟุตบอลชนะฟุตบอลยูโรแบบนี้ทีมมันจะเตะกัน
ค่ะ
สามแมตช์เป็นรอบแบ่งกลุ่มชนะได้สามคะแนนเสมอได้หนึ่งคะแนนแพ้ไม่ได้คะแนนเมื่อจบสามคะแนนแล้วในแต่ละกลุ่มทีมอันไหนทีมทีมไหนได้คะแนนดีสุดสองอันดับจะได้เข้ารอบต่อไปยูโรครั้งนี้มียี่สิบสี่ทีมมันเอาเข้ารอบแปดทีมอ่ามันเอาตกรอบแปดทีมนั่นหมายความว่าจะเข้ารอบทั้งหมดสิบหกทีมไปแข่งรอบ
อืม อืม อ่าฮะ อืม สิบหกทีม
รีบรอบน็อกเอาท์ไปอ่ารอบน็อกเอาท์ต่อไปซึ่งพอรอบน็อกเอาท์เนี่ย มันจะเป็นคนละแบบแล้ว รอบน็อกเอาท์จะหมายถึงว่าเมื่อประกบคู่กันแล้วเหมือน เอฟเอครับอังกฤษละประกบคู่สมมติเป็น
อืม ค่ะ
โปแลนด์เจอฝรั่งเศส โปแลนด์มาเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยแข่งกันแบบเดียวรู้เรื่องเลยใครแพ้ตกรอบใครชนะเข้ารอบต่อไป
อ๋อ น็อกเอาท์เหมือนเหมือน
มันก็จะเป็นตารางตารางอย่างนี้ใช
อ่า อันนี้คือรอบน็อกเอาท์ แล้วพอเข้า
รอบน็อกเอาท์
เข้ารอบแปด
สุดท้ายแล้วเมื่อสิบหกทีมมันก็จะแข่งทีละรอบก็จะเหลือแปดทีมครึ่งหนึ่ง
เออ เออเหลือแปดทีม
แล้วก็จะเหลือสี่ทีม
น็อกเอาท์ไปเรื่อยๆไหม คือน็อกเอาท์ไปเรื่อย
ใช่น็อกเอาท์ไปเรื่อยๆน็อกเอาท์ไปเรื่อยๆน็อกเอาท์ไปเรื่อยๆจนถึงคู่ชิง
ๆอืม
คู่ชิงจะเหลือแค่สองทีมสุดท้ายนั่นแหละคือนัดชิงชนะเลิศจะเตะกันวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ครับผม
ต้องดูนี่ไง นี่ทีมค่ะทีมงานของเราเอามาให้ดูแล้วฝรั่งเศสเนี่ย
อ่ามาแล้วในโปรแกรมถ่ายทอดสดอย่างที่บอก
นี่ไงฝรั่งเศสเนี่ยตีสองวันพุธ
ฝรั่งเศสนัดแรกน่าจะเป็นวันที่
วันพุธที่สิบหก
วันพุธเลย วันพุธที่สิบหกมิถุนายนเจอกับเยอรมันนี่ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยดังนั้นตีสองวันพุธครับบอกเลยครับบิ๊กแมตช์น่าดูที่สุดเลยฝรั่งเศสเยอรมัน
เออตีสอง เออ <chuckles> ใช่เพราะเยอรมันดีมาก เออ เพราะว่าพี่ปิมอะเคยดูแต่ฟุตบอลโลก คือเราก็ดูแต่แบบเด็กๆนะ มันเราเจอกันตอนงานฟุตบอลเหมือนกันเนาะ
ครับ
มีโอกาสได้ตอนอยู่ช่องเจ็ดอะ
ใช่
มีโอกาสได้ไปแบบไปตามฟุตบอลอยู่บ้าง ก็ต้องบอกว่าต้องทำการบ้านหนักมาก คือรู้เรื่องแค่ตอนนั้น ตอนนี้ก็พอจะแบบกรุบกริบเท่านั้นเองนะคะ เอาทีนี้น้องเบล ถามนิดนึง อ่ะ แมตช์คืนนี้เลยดีกว่า เสาร์สิบสอง
ครับ
มิถุนายน ก็จะมีรอนสองทุ่มเตะเลยนะเนี่ย เวลสวิตเซอร์แลนด์
จะมีเวลกับสวิตเซอร์แลนด์ก่อนก็คือกลุ่ม เอ เมื่อวานนี้ตามกันมาเขาเตะไปได้สองทีม นะครับผม
เออ
ก็จะเป็นเวลกับสวิตเจอกันกลุ่ม
ค่ะ
เอ
อืม
นะครับผมตีแล้วก็จะมีห้าทุ่มคืนนี้กลุ่มบี
ค่ะ
เตะเป็นเดนมาร์กกับฟินแลนด์ แล้วก็เป็นบิ๊กแมตช์ของวันนี้นะฮะคือตีสองเป็น
อืม อือฮึ
คืนวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์นะครับผม เบลเยียมเจอกับ
อ่าฮะ
รัสเซียครับ
อ่า เป็นยังไงบ้างอ่ะทีละคู่เลยดีกว่า สองทุ่มเนี่ย เวลกับสวิตเซอร์แลนด์
สองทุ่ม ผมให้เวลส์นะในมุมผมผมยังเชื่อว่าแกเรตเบลอยากจะทิ้งท้าย
อืม
ในทีมชาติด้วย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 ตำแหน่งที่ได้ด้วยผลงานที่ดีในเกมชาติในทีมชาติ
อืม
ครับผม
ค่ะ แล้วตัว
ยังเชื่อแบบนั้น
ห้าทุ่มอ่ะ ห้าทุ่ม
อะไรนะ
ห้าทุ่ม
คู่ห้าทุ่มโอ้โหผมให้เดนมาร์กครับผมเชื่อว่าเดนมาร์กมาแน่ๆเดนมาร์กครับผมดูดูดูจากตัวนะถ้าดูจากตัวแล้วเนี่ยแคสเปอร์ชไมเคิลโอ้โห
อืม
ผลงานดีจากเลสเตอร์คุณเห็นอยู่แล้วนะฮะนะครับผมแชมป์
อืม
เอฟ เอ ครับ มีอีริกเซนที่เล่นได้ดีแชมป์อินเตอร์แชมป์กับอินเตอร์มิลาน
ค่ะ
มีดอยเบิร์กอีก ฮอยแบกฮอยแบกของสเปอร์นะครับผมยูซุโอเซนอีกซึ่งผมมองว่าตัวผิดกับฟินแลนด์ฟินแลนด์นี่มีติโมปุกกี้ตัวเดียว
อืม โอ้
ที่ที่ที่พอที่ผมจะแบบรู้สึกว่าแบบเออพอจะไปพอฟัดพอเหวี่ยงได้ดังนั้นเนี่ยวันนี้คู่ห้าทุ่มยังไงเชื่อว่าเดนมาร์กอย่างน้อยๆเนี่ยเฉือนชนะแน่นอนครับผม
อืม ไอ้เรื่องแผนการเตะอย่างพวกห้าสี่สามสองสองสามสี่ห้านี่เราพอจะเดาได้ไหมว่าเขาจะใช้แผนไหน
เดนมาร์กน่าจะ สี่สองสามหนึ่ง ถ้าดูจากตัวผู้เล่นนะฮะดูจากแผนที่ผมดูใน
อ่า
เว็บไซต์เนี่ย สี่สองสามหนึ่ง
อ่า
มีแคสเปอร์ชไมเคิล ดานิเอลวาส อังเดรคริสเตนเซน ไซมอนเคียโยอาคิมาเอเล่ ปีเอล เอมิลฮอยแบก โทมัสเดลานี่ ยูซุฟโพเซน คริสเตียนอีริเซน มาร์ตินเบรดเวย์ และก็คาสเตอร์ดอยเบิร์ก อันนี้คือ สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดการณ์กันไว้
อืม
ส่วนสำหรับฟินแลนด์นะฮะ ก็จะมาเขาบอกว่ามาแผนแผน สามห้าสอง วันนี้น่าจะเล่นเน้นเกมรับ ก็มีลูคัส
อืม
อาเรกี้นะครับ พาลุส อุรายี ยูนาดอยวิโอ ดานิเอล ออนโตเนซี่ นิโคลาฮันโฮ เกลนคามาร่า ทิมสปาร์ค
อืม
โยนิคาโก เยโรยูเรเนน และก็โรบินลอต และก็ติโมปุกกี้ ครับผมสิบเอ็ดตัวจริง
เออพี่ถามนิดนึงสาพี่ถามหน่อยออกเสียงนักเตะได้ไงอ่ะฝึกยังไงก่อนออกเสียงนักเตะไง
ครับ ออก ฝึกยังไง มันไม่รู้ ผมก็อ่านตามที่เขาเขียนน่ะ มันก็เหมือนคำ คำอ่านคำเขียนเนี่ยแหละบางทีเราอาจ
ไม่พี่จะบอกว่าพี่จะบอกว่าการอ่านข่าวเนี่ยนะอ่านข่าวกีฬาแม่งยากที่สุดแล้วเว้ย
ถูก แต่อันนี้
ยาก
อันนี้จริง เพราะว่า
ถูก
เพราะว่าถ้า ถ้าเราไม่ได้ดู ไม่ได้มีพื้นเพ โอกาสที่อ่านผิดสูง อย่างเช่นไมเคิล
จริง
เทียรี่ อองรี อย่างเงี้ย เป็นตัวอย่างที่ดีมาก อองรีเนี่ย
ยังไง
ภาษาอังกฤษเขียนเฮนรี่ไง
เออเฮนรี่
ถ้าสมมุติว่าคุณมา มาไม่รู้ รู้จักฟุตบอลเลย แล้วมาอ่านข่าว วันนี้เทียรี่ เฮนรี่นะฮะ ยิงหนึ่ง ยิงขึ้นนำหนึ่งประตู
พังพินาศเขารู้เลย
คนดูจะแบบ คนดูแบบ มึงไม่ได้ดูบอลแน่ๆ ไอ้หนู อะไรอย่างเงี้ย เหมือนอย่างบางครั้งอ่ะ
เออ
ผมเองไม่ต้องไกลอ่ะ ตัวผมเองก็ไม่ได้ดูบอลละเอียดขนาดนั้น บางครั้งบางทีชื่อนักฟุตบอลเนี่ย เราอ่านภาษาไทยตราตามที่มันเขียน แต่การออกเสียงอาจจะไม่ใช่ก็มีครับผม
ค่ะ เตกับเต้อย่างเงี้ยเนาะเตเต้
อะไรใช่ครับผม
เออประมาณนี้อ่ะมาที่บิ๊กแมตช์ตีสองเบลเยียมรัสเซียอยากให้วิเคราะห์ผู้เล่นแผนการเล่นนิดนึงแล้วก็แบบเกมรับเกมรับเกมรุกคู่นี้จะมันขนาดไหน
ครับผม คู่ที่ผมบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมว่ามันน่าจะหลายๆคน หลายๆคนมองไปที่เบลเยียม เพราะว่าหนึ่งเลยด้วยตัวผู้เล่นมีโอ้โหกูตัวอัลเดเวเรล เนเดเยอร์ มีลูกากู มีเอเดนอาซา แต่ไม่ได้ลงนะวันนี้เป็นทอร์แกนอาซาลงแทนนะครับผมเป็นอาซาผู้น้องนะ
อือฮึ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมมองว่าเบลเยียมด้วยการที่ ที่มันเป็นแมตช์แรก
ค่ะ
เขาน่าจะต้องการตุนคะแนนเลย
อ
นะครับผมน่าจะการสามคะแนนไว้ก่อนดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเบลเยียมน่าจะใส่ยับอยู่พอสมควร
ื ม
รัสเซียเราอาจจะจำภาพเขามาจากบอลโลกเมื่อสามปีที่แล้วที่รัสเซีย
อืม
แต่นั่นคือเจ้าภาพ
ค่ะ
จังหวะโมเมนตัมมันดีมากอะไรแบบเนี้ย
อืม
ครับผมจะดูตัวผู้เล่นเนี่ย ตอนนี้ที่มีลุ้นๆดีๆได้นะฮะ ก็มีโกโลวิน ซึ่งโกโลวินก็ตั้งแต่ยุค ตั้งแต่ยุคอ่า บอลโลก สองพันสิบแปด นั่นเลยนะครับผม
อืม
ผมเลยคิดว่านะฮะ น่าจะเป็นเบลเยียม
อืมแล้วแผน
เอาชนะรัสเซียได้ไม่ต่ำกว่า
แล้วแผนแล้วแผนคิด
สองศูนย์
แล้วแผน
เบลเยียมวันนี้มาในเบลเยียมน่าจะมา สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผมตามจากแผนที่ดูในเว็บยูอ่าเว็บไซต์ของยูฟ่าเนี่ยนะครับผมก็จะมีติโบกูตัวอัลเดเวเรลเจสันเดเดเยอร์แฟตองเกนโทมัสมูนิเย่ยูริเตเลมองเลอันเดเดนดองเกอร์นะครับผมยันนิกคาราสโกตอแกนอาซาดิสมอเทนและก็โรเมลูลูกากูนะครับผมส่วนรัสเซียก็จะมาในแผนแผนเดียวกันเลยเขาบอก
อ่า
สาม สี่ สอง หนึ่ง เหมือนกันวางชนกันเลยนะฮะอังทอนซูนิ
โอ้โห
อังเดรียเซโมอินอฟนะครับชอกกี้ซิคายาฟิออดอร์คูเชคอฟนี่ไงความยากมาแล้วรัสเซียมันจะคอปคอปน็อปน็อปเคปเคป
นี่ไง เออ
วิลวิยาเชสลาฟคาราวาเยฟโรมันชอตนิน
เออ
มาโกเมตออฟโดเยฟดาเลียคุชะยาเอฟ
ไม่ได้แน่นอน
อเล็กเซมิลันชูกอเล็กซานเดอร์โกโลวินอาเต็มซูบา
เออว่ะ
มันจะประมาณนี้
เนี่ยยากสุดชื่อรัสเซียน่าจะยากสุด
ยากสุดเลย
คือไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยแต่ว่าเนี่ยได้ฟังเบลแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็รู้สึกว่าได้ความรู้นะแล้วก็เจอ
จริงๆผม
อืม
ผมผมอ่านชื่อเนี้ยผมรู้สึกว่าเออแต่ละประเทศเขาก็จะมีแบบแผนชื่อเขา
ใช
อย่างรัสเซีย่เขาจะประมาณนี้เดฟเดฟคอปคอปนอบนอบ
<laughs>
เออแต่ถ้าเราอ่านชื่อจากพวกอ่าพวกของ
เออ
ของสวีเดน มันก็จะเป็นสไตล์แบบสั้นๆสเวนสัน
ยังไง คือเช่น
สลาตันสเวนเอ่อโลฟาซินสันอะไรแบบเนี้ยแต่ตรงนี้สั้นหมดเลย แม้แต่โทษนะโรบินโรบินควยสั้นยังมาเลยอ่ะชื่อประเทศเนี้ย
<laughs> เฮ้ยแต่มันจริงมันจริงคุณผู้ชมเออตลกอ่ะแบบ
จริง เหมือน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 คนเวียดนามที่มีคำว่าเหงียนน่ะ
เหงียนเออเหงียน่เหงียน
ใช เขาก็จะมีชื่อใช่เหมือนก็เป็นแบบแผนของแต่ละประเทศเขา
เหมือน ก็เหมือนแบบ ญี่ปุ่นก็แบบอิคาระคูรามาระงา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 อะไรอย่างนี้
อ่าไอ้นั่นนะนะอะไรอ่ะอาจารย์งะอะไรอย่างเงี้ย
เออที่นี่ <laughs> เอออ่ะเบลเราจะไม่รบกวนเบลมากเดี๋ยวถามแบบประมาณถามสักคำสองสามคำถามสุดท้ายจะถามว่าจะถามว่าคืนนี้แบบอยากจะให้จับตาดูแบบสีสันสำหรับอ่ะสมมติน้องๆใครๆดูอยู่อย่างเงี้ยแบบเขาอยากดูเขาอยากจะแบบดูนักเตะคนนั้นคนนู้นคนนี้มีแบบไฮไลท์ที่แบบอยากจะให้จับตานิดนึงไหม
ครับผม ต้องนอนดึกหน่อยเพราะว่าผมว่าน่าจะถ้าจะมันสุดวันนี้น่าจะเป็นตีสอง
เนาะ
ตีสองเบลเยียมด้วยด้วยผลงานคุณภาพของตัวผู้เล่นที่น่าจะดีสุดในวันนี้นะฮะคือคือตีสอง
ใช่ไหม จะได้เห็นอะไรอ่ะจะได้เห็นอะไรเราจะได้เห็นอะไร
น่าจะได้เห็นเกมเกมบุกที่มันของทั้งสองชาติครับผมรัสเซียเองเขาก็เป็นชาติใหญ่
อืม
เบลเยียมเองก็มาด้วยของตัวผู้เล่นที่โอเคและผลงานในบอลโลกคราวที่แล้วเขาก็คาดหวังไปอ่าเขาเรียกว่าทำได้ดีน่าจะอยากจะต่อยอดจากยูโรครั้งไอ้บอลโลกครั้งที่แล้วพอสมควรในยูโรครั้งนี้ดังนั้นเนี่ย
อืม
เราน่าจะได้เห็นเกมบุกที่ไม่ค่อยเน้นเกมรับอาจจะเป็นการเปิดแลกเปิดหน้าแลกยิงเอาใจคนดู
ค่ะ
ตีสองคืนนี้ครับเบลเยียม
อืม แล้วทีนี้พี่ถามนิดนึงว่าเวลาเขาอ่ะจะเล่นอะไรพวกเนี้ยคือเขาจะต้องแบบ จะต้องให้ได้ชนะ เก็บตั้งแต่แบบแมตช์แรกเลยไหมวิธีคิดของแต่ละชาติก็หรือว่าก็ไม่เหมือนกันต้องดูคู่ต่อสู้อะไรด้วย
ไม่เหมือนกันบางทีบางทีชาติชาติชาติอย่างที่บอก ชาติที่เขาไม่ได้เป็นชาติใหญ่นักเขาก็อาจจะขอสามแต้มสแมตช์แรกเสมอ
อืม
แมตช์ที่สองเสมอแล้วไปชนะแมตช์สุดท้ายที่แบบไม่มีอะไรแล้วหรือบางคนบอกเอาปลอดภัยไว้ก่อนกูเอาชนะไว้ก่อนเว้ย
อืม
ชนะเน้นสองแมตช์แรกเพราะตัวผู้เล่นน่ะมันมีจำกัดมันคือการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระยะสั้นหนึ่งเดือน
เออ
มันอยู่ที่โค้ชแหละครับเขาจะวางแท็กติกในการจัดเต็มตั้งแต่สักนัดแรกเลยเพื่อจะให้แมตช์ที่สามเนี่ยจะได้พักตัวผู้เล่นเอาตัวสำรองลงไป
ค่ะ
แล้วพอเข้ารอบสิบหกทีมก็จะเป็นตัวผู้เล่นชุดเดิมจากที่พาเข้ารอบมาหรือบางคนเขาอาจจะ rotation เลยแต่ละแต่ละแมตช์ใช้ผู้เล่นไม่ซ้ำกันก็อยู่ที่แต่ละชาติที่เขาวางวางรูปแบบวางแท็กติกไว้แบบไหนครับ
อืม ค่ะโอเคน้องเบลสุดท้ายเลยนะน้องเบลพี่ต้องบอกว่าอยากจะให้เบลเนี่ยลองดูในเนี้ยในในในกลุ่มของเราอะอยากให้เบลช่วยพูดโปรโมทรายการให้หน่อยดิโดยโดยโดยแบบสไตล์เบลอะอยากฟังอะ
ครับผม
เห็นปะเห็นในกลุ่มไลน์แล้วปะไหนดูดิ
ไหนวะแป๊บนึงนะพี่อ่า
<laughs> ในกลุ่มไลน์เราอะอยากจะให้พูดโปรโมทให้ฟังหน่อยเพราะว่านี่คือรายการที่เราร่วมกับขอบสนามมาขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะและที่สำคัญแล้วก็
โอ้
อ่าสักหน่อยได้ปะ สักหน่อยได้ปะ
โอเคเนี่ยนะเตรียมพบเนี่ยเหรอ
เออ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 แบบเอาสไตล์เบลอะเบลขอบสนามพี่รอพี่รอฟังพี่ขอถ่ายคลิปวิดีโอหน่อยได้ปะ
นี่ไง
ขอถ่ายคลิปวิดีโอเลย
โอเค
หนึ่ง สองสาม
เตรียมพบเบลขอบสนามเอ็กปริมกุลชิดา เดี๋ยวผมเอาเอาชื่อก่อน กุลธนิดา
คุณคุณชานิดา
กุลธนิตา
เห็นไหมชื่อฉันน่ะอ่านผิดแล้ว
โทษโทษโทษ ตัวตัวมันเล็กตัวมันเล็กเอาใหม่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 
ชื่อฉันอ่านยาก เอาใหม่ เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
ปริมกุลชนิตากุลชรณอยุธยา ชื่อพี่ยาวอ่ะแบบ
ชื่อชื่อยากไปปะ
ชื่อไม่ยากไม่ไม่ยากแค่ยาวเฉยๆ
เออโอเคเอาใหม่หนึ่งสองสาม
มา เตรียมพับกบพบกับเบลขอบสนามเอ็กปริมกุลชนิตากุลชรณอยุธยากับ Exclusive Talk ตลอดช่วงฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ในรายการ Click on Clear เคลียร์บอลคุยฟุ้งเรื่องยูโร สองพันยี่สิบ และวิเคราะห์คู่เด็ดก่อนนัดจริงในแต่ละวันพบกับ Click on Click on Clear เคลียร์บอลได้ทุกวันตลอดซีซั่นยูโร สองพันยี่สิบ เวลา หกโมงเย็นนะจ๊ะ
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้น้องเบลเดี๋ยวเราจะเจอกันตลอดซีซั่นเลยต้องขอขอบพระคุณเบลมากๆเดี๋ยวเอาไว้ถ้าหากว่าหมดซีซั่นแล้วเดี๋ยวพี่ปิมเลี้ยงข้าว
ครับผมขอมื้อใหญ่นะขอแบบมื้อใหญ่
จะอยากกินอะไร <laughs> ได้
กุ้งเผาเอาตัวโตๆสั่งเป็นกิโลละผมชอบชอบ
เลี้ยงทั้งวัน เออขอบพระคุณมากๆเลยนะคะหมดเวลาของเราแล้วนะคะเล่าเรื่องบอลก่อนเกมสนับสนุนโดย
โอเค
Aerosoft ทุ่มเทเพื่อคนไทยชมฟุตบอลยูโรไปด้วยกันนะคะขอบพระคุณน้องเบลมากเดี๋ยวเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าสวัสดีค่ะ
ขอแอโรซอฟสักครู่ ขอแอโรซอฟสักครู่นะฮะแอโรซอฟเชียร์ยูโร
เออ Aerosoft
เชียร์ยูโร <laughs> ผมชอบมาก
เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชาติ เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชาติ เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟ